สวัสดีค่ะ ป้าหญิง อาจารย์จุฑามาศ ณ สงขลาผู้เชี่ยวชาญด้านพลังหินบำบัดค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Wonder Wisdom อาจารย์จุฑามาศนะคะ วันนี้ค่ะมีเรื่องราวดีๆมาบอกกันอีกแล้วค่ะ ป้าหญิงจะมาแนะนำหินนะคะสามชนิดที่นำมาร้อยรวมกัน นี่เลยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะสามชนิดนี้ค่ะ ป้าหญิงตั้งชื่อว่าสามเสน่หายาใจ จิตเบิกบานพบรักจริงทิ้งความทุกข์ ชื่อไพเราะมากใช่ไหมคะ นั่นก็คือคุณสมบัติของหินทั้งสามชนิดนี้ค่ะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปฟังกันได้เลยค่ะ หินทั้งสามชนิดนี้นะคะสามเสน่หายาใจเนี่ยนะคะ ประกอบไปด้วย pink rhodonite pink opal แล้วก็ charoite นะคะ มาจากหลายแหล่งค่ะนะคะ แต่มีคุณสมบัติที่ดีมากทีเดียวในการเยียวยาความทุกข์ เยียวยาจิตใจอารมณ์ของเรานะคะ แล้วก็ทำให้เราซึ่งเคยผ่านเรื่องราวอะไรแย่ๆมาที่มันเจ็บช้ำน้ำใจเป็นบาดแผลทางอารมณ์อยู่เนี่ย มันจะได้หายไปแล้วก็จิตใจของเราก็จะเบิกบานเต็มที่ด้วยนะคะ รวมไปถึงว่ามันก็ยังจะช่วยทำให้เราเนี่ยสลัดทิ้งความทุกข์ยากทั้งหลายออกไปค่ะ นี่เลยค่ะ เราเริ่มกันที่หินอันนี้นะคะ พิงค์โรโดไนท์ หินโรโดไนท์เนี่ยนะคะ จริงๆแล้วโรโดไนท์เนี่ยก็จะมีสีชมพู แล้วก็มีลายดำๆอยู่ในเนื้อนะคะ แต่ถ้ามีเพียวๆเลยเป็นสีชมพู ทั้งเส้นเลยเนี่ยนะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างจะเป็นหินที่มีเกรดดีเกรดพรีเมียมนะคะ โรโดไนท์เนี่ยค้นพบครั้งแรกที่ภูเขาอูรัลของประเทศรัสเซียนะคะ เจอตั้งแต่ปี หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์นู่นนะคะนะคะ ชาวบ้านเรียกหินอันนี้ว่าหินแห่งอินทรี หินแห่งนกอินทรีอะนะคะ ซึ่งเพราะว่าเขาเจอว่ามีนกอินทรีเนี่ย บินอยู่บริเวณนั้นแล้วก็ จิกไอ้โรโดไนท์ชิ้นเล็กๆเนี่ยนะคะไปไว้ในรังของพวกมันค่ะนะคะชาวเมืองเขาก็เห็นว่าอ๋อมันไปอยู่ใน รังของนกตอนหลังเขาก็เลยเอาไปไว้ในเปลของเด็กทารกอะค่ะเนาะคือชาวเมืองเขาก็เชื่อกันว่าลูกหลานใครก็ตามที่มีหินโรโดไนท์สีชมพูเนี่ยไปใส่ไว้ในเปลเด็กจะเติบโตมาแข็งแรงแข็งแรงเหมือนนกอินทรีตัวใหญ่ๆเลยนะคะ ดังนั้นมันก็เลยเป็นประเพณีด้วยว่า มอบให้กับนักเดินทางให้คนที่จะไปทำมาค้าขายอย่างต่างเมืองเนี่ยติดตัวไปด้วยเพราะเชื่อว่าจะเป็นหินแห่งการป้องกันภัยคอยเตือนภัยนะคะแล้วก็เชื่อว่า คนที่พกหินชนิดนี้ค่ะ จะมีหัวใจที่เต้นเร็วขึ้นเวลาที่จะมีอันตรายเข้ามาใกล้ถือว่ามีลางสังหรณ์ที่ดี ต่อมานะคะถูกใช้เป็น อัญมณีชั้นสูงยิ่งถ้าไม่มีลายดำๆอยู่ในเนื้อเลยนะคะพวกขุนนางพวกกษัตริย์ราชวงศ์เท่านั้นถึงจะสามารถนำไปสวมใส่เป็นเครื่องประดับได้นะคะแล้วก็ยังนิยมให้เป็นของขวัญของขวัญในช่วงงานแต่งงานของราชวงศ์ทั้งหลายด้วยนะคะนำไปแกะสลักเป็นเครื่องประดับต่างๆค่ะนะคะ แล้วก็ยังถูกพบว่านำมาทำเป็น ตัดมาเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ แปะเป็นกระเบื้องตกแต่งโบสถ์นะคะ ที่ในกรุงเซนต์ปีเตอร์เบิร์กค่ะนะคะ และก็พระราชวังฤดูหนาว The Winter Palace เนี่ยนะคะก็ถูกประดับตกแต่งผนังด้วยชิ้นส่วนของหินโรโดไนท์เช่นเดียวกัน โรโดไนท์ที่สีชมพูจัดๆเนี่ยนะคะมันประกอบไปด้วยแร่แมงกานีสซิลิเกตค่ะซึ่งก็อยู่ใน เป็นองค์ประกอบที่เรียกว่าไพร็อกซีเนี่ยนะคะมีมีแมงกานีสซิลิเกตเนี่ยเยอะก็เลยมีสีชมพูแต่ถ้ามีแมงกานีสออกไซด์สีดำแทรกอยู่ในผลึกเนี่ยนะคะ ก็มันก็เลยจะมีสีชมพูลายดำนะคะ โรโดไนท์เนี่ยมาจากภาษากรีกนะคะเป็นภาษากรีกโบราณว่าโรโดสแปลว่า สีของดอกกุหลาบ แต่บางทีก็มีชื่อเรียกอื่นด้วยนะ มีแมงกานีสปาก็มีหรือว่าแมงกาโนไลท์นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยความเชื่อในเรื่องของโรโดไนท์เนี่ยนะคะ ในสมัยต่อๆมามีความเชื่อในเรื่องของการบำบัดบรรเทา อารมณ์จิตใจ อกหักรักเป็นพิษบำบัดบาดแผลทางอารมณ์อะไรเหล่านี้นะคะแล้วก็ยังเพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองใครที่ค่อนข้างจะรู้สึกว่าชอบน้อยเนื้อต่ำใจอะไรเหล่านี้ก็สามารถพกติดตัว เด็กก็ใช้ได้ช่วยให้เด็กมีอารมณ์สงบขึ้นสำหรับเด็กที่เวลาเอ่อ เกเรกรีดกราดเวลาจะเอาอะไรก็ต้องให้ได้อย่างใจไม่งั้นก็จะดิ้นเร่าๆอะไรแบบนี้ค่ะเขาก็นิยมให้เด็กสวมใส่ติดตัวเช่นเดียวกันนะคะหรือผู้ใหญ่หรือวัยรุ่นที่มีปัญหาในเรื่องของการควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ ชอบเถียงเอ่อมีการโต้เถียงเถียงทะเลาะแล้วก็มีการลงไม้ลงมืออะไรเงี้ยอารมณ์ร้อนอารมณ์รุนแรงมากเกินไปควบคุมไม่ได้เนี่ยค่ะเขาก็นิยมให้เอามาช่วยบำบัดให้ควบคุมอารมณ์จิตใจได้นั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ อีกชมพูหนึ่งที่เห็นเป็นชมพูอ่อนๆหวานๆเนี่ยนะคะ ก็คือ พิงโอปอนะคะ พิงโอปอเนี่ย เป็นโอปอชนิดหนึ่งจัดอยู่ในชนิดของอันดีนโอปอนะคะ ซึ่งมาจาก เทือกเขาอันเดสประเทศเปรูนั่นเองค่ะ จะมีเนื้อนวลเนียนมากเลยทีเดียวนะคะ เป็นสีชมพูแบบอ่อนๆหวานๆนะคะ อ่อนมากเลยทีเดียวนะคะ ในจอเราอาจจะเห็นว่ามัน ชมพูจางๆนะคะ แต่จริงๆต้องบอกว่ามีเนื้อเนียนน่าหลงไหลมากทีเดียว มีคุณสมบัติที่ดีมากในด้านที่เกี่ยวกับเรื่องความรัก เป็นสัญลักษณ์แห่งความหวังและกำลังใจนะคะ เป็นหินที่นำพาความรัก ความสุข ความเบิกบานใจมาสู่ผู้สวมใส่ แล้วในสมัยโบราณเนี่ยเขาบอกว่าใครก็ตาม ได้เป็นผู้ครอบครองหินชนิดนี้จะมีแต่ความโชคดี ประสบความสำเร็จ โดยเฉพาะประสบความสำเร็จทางด้านความรัก ยิ่งถ้าเรานะคะนำนำเอ่อโรโดไนท์แล้วก็พิงโอปอเนี่ยเอามาร้อยรวมกัน เขาบอกว่านอกจากมันจะบำบัดบาดแผลทางอารมณ์สำหรับคนที่รักกี่ทีก็เลิก มีรักครั้งใดมีทุกครั้งนั้นแล้วก็เลิกนะคะ ไม่สามารถที่จะเอ่อคลองคู่อยู่กันได้นาน แล้วก็เจ็บช้ำน้ำใจไม่ประสบความสำเร็จในด้านความรักเลยเนี่ย หินสองชนิดนี้เอามาร้อยรวมกันจะช่วยได้จะช่วยประสบความสำเร็จในด้านความรัก แล้วจิตใต้สำนึกอะค่ะ มันก็จะไม่ได้คิดอยู่อีกเลยว่า เดี๋ยวก็เลิกอีกแหละ รักไปเดี๋ยวก็เลิก รักอะไรมันก็ทุกข์อะไรเหล่านี้ มันจะหายออกไปถูกขจัดออกไปจนหมดสิ้น จิตใจเราก็จะมีแต่เรื่องดีๆ พร้อมที่จะเปิดรับความรัก พร้อมที่จะเปิดรับเอาความรักใหม่ๆเข้ามา แล้วอาจจะไม่เสียใจอีก ใครที่ยังโสดนะคะ เขาก็นิยมที่จะหาพิงโอปอมาสวมใส่ ใส่เดียวๆทั้งเส้นเลยก็ได้ หรือใส่ ร้อยรวมกันแบบสามชนิดนี้ อย่างที่อาจารย์นำมาร้อยก็จะดีมากทีเดียวค่ะนะคะ สามารถดึงดูดคู่ มาให้เราได้ด้วย ถ้ายิ่งเคยผ่านการอกหักมาก่อน เอามาร้อยรวมกันเลยจะดีกว่านะคะ มันก็จะยิ่งเสริมในเรื่องของความรัก แล้วก็ บำบัดและป้องกันภัยได้ด้วย ป้องกันจิตใจเราไม่ให้คิดเรื่องทุกข์ ไม่ให้คิดมากเกินไป แล้วก็ยังป้องกันไม่ให้ คนมาแย่งของรักของเราอะไรเหล่านี้ได้ด้วยนะคะ ชนิดต่อมาคือชาร้อยค่ะ ชาร้อยคือหินสีม่วงเนี่ยนะคะ หินสีม่วงที่เราเห็นอยู่เนี่ยชาร้อยเนี่ยนะคะ หินชาร้อยเนี่ยนะคะมาจากประเทศรัสเซียค่ะนะคะแล้วชาร้อยเนี่ยมันก็จะมีลายเนาะมีม่วงแต่ก็เป็นม่วงแบบมีลายขาวๆดำๆอยู่นะคะก็จะโปร่งแสงถึงทึบแสง เอ่อเราเรียกว่าสีลาเวนเดอร์นะคะแล้วก็มีสีลาเวนเดอร์อ่อนๆจนถึงสีม่วงเข้มเลยก็มีนะคะ บางทีก็มีลายแตกเป็นก้นหอยก็มีด้วยนะลายลายพวกนี้นะคะ แล้วก็เหมือนมีลักษณะเหมือนเส้นใยยุ่งๆอะไรเหล่านี้ค่ะชาร้อยเนี่ยถูกเรียกว่าเป็นหินแห่งจิตวิญญาณนะคะมีพลังในเรื่องของการบำบัดรักษาจิตใจร่างกายแล้วก็อารมณ์ได้ดีมากทีเดียวและยังเป็นหินที่อยู่บนจักระที่เจ็ดนะคะ มันก็จะเสริมเรื่องเกี่ยวกับญาณหยั่งรู้ถ้าเราพัฒนาทางด้าน การนั่งสมาธิให้เข้าสมาธิได้ง่ายญาณหยั่งรู้หรือพัฒนาทางด้านความจำสมองอะไรเหล่านี้ก็จะบำบัดสำหรับคนที่มีปัญหาทางด้านสมองทางด้านความจำ ในบางตำราเนี่ยนะคะเขาเขาเขียนไว้ว่าบำบัดเด็กที่เป็นออทิสติก เด็กที่สมาธิสั้นอะไรเหล่านี้ได้ด้วยนะคะแต่ถ้า ทั่วๆไปใช้ก็คือ ถือว่าเป็นหินแห่งจิตวิญญาณอันทรงพลังมากทีเดียวนะคะช่วยให้เรามีสติอยู่กับปัจจุบัน เสริมความมีชีวิตชีวาค่ะ พลังของหินชนิดนี้ค่ะช่วยลบสิ่งที่ไม่ดีออกไปที่ที่เราจำเอาไว้นะคะอารมณ์ที่ไม่ดีพลังด้านลบ แล้วก็สิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายที่มันจำเอาไว้ในร่างกายจิตใจเนี่ยออกไป ช่วยสร้างช่วงเวลาอันน่าจดจำ ช่วงเวลาที่เรามีความสุขมีความสำเร็จนะคะ ให้อยู่กับเราไปตลอดมันเลยทำให้ไอ้เรื่องแย่ๆมันเข้ามาไม่ได้เนาะ แล้วปกป้องเราจากพลังงานด้านลบที่มัน จะวนเวียนเข้ามาดึงดูดเข้ามาอีกนะคะเขาก็จะไม่ดึงดูดเข้ามา เสริมเรื่องของความกล้าหาญความอดทนนะคะแล้วก็เขาบอกว่าคนที่กำลังอยู่ในช่วงเวลาของความเจ็บปวดรวดร้าวอะค่ะอย่างเช่นจะผ่าตัด จะคลอดลูกจะอะไรก็ตามที่อยู่ในช่วงเวลาที่เจ็บปวดรวดร้าวทั้งหลายเนี่ย ควรสวมใส่ติดตัวหรือก่อนช่วงเวลานั้นควรสวมใส่ติดตัวเอาไว้มันก็จะช่วย บรรเทา เรื่องของจิตใจที่จะรู้สึกแย่ หรือว่าคลายความเจ็บปวดอะไรเหล่านี้ไปได้ด้วยค่ะนะคะ รวมพลังของหินทั้งสามชนิดนี้นะคะ pink rhodonite pink opal แล้วก็ charoite นะคะ สีสวยงามมากทีเดียวนะคะและไม่เคยเอามาร้อยรวมกันมาก่อนค่ะนะคะต้องบอกเลยว่านี่เป็นครั้งแรกที่นำมาร้อยรวมกันนะคะแล้วอาจารย์ก็ตั้งชื่อว่าสามเสน่หายาใจ จิตเบิกบานพบรักจริงทิ้งความทุกข์นะคะ ถ้าสนใจก็สอบถามได้ที่ร้าน Stone Believer ค่ะ เบอร์โทรขึ้นให้แล้วนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ้าหญิงจะมาเล่าเรื่องราวดีๆที่เกี่ยวกับหินชนิดอื่นๆให้ฟังเร็วๆนี้ค่ะ